วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ Infinity Castle ครับ Infinity Castle เนี่ย คุ้มหรือเปล่า ลงหาตัว Limited ชั้น 75 เนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหน แล้วควรจะลงหรือเปล่าสำหรับมือใหม่ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Crusader กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของ Infinity Castle ตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่ง Infinity Castle เนี่ย มันจะมาช่วยในเรื่องของทรัพยากรของเรานะ แต่วันนี้ผมไปลงมาแล้ว 75 ชั้นนะครับ นี่จะเอาให้ดูเลยเห็นไหมเนี่ย 75 ชั้นเรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ตัว Limited มาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะเป็นตัวริโยจากกาชิอาคุตะนั่นเอง เป็นตัวละครที่ไม่ต้อง EVO นะ นี่น้องก็จะประมาณนี้เลย ถามส่วนตัวผม ผมแนะนำให้ลงไหม คือถ้าคุณจำเป็นอยากได้ reroll อยากได้ทรัพยากรแล้วว่างที่จะฟาร์มเนี่ย แนะนำให้ลงนะ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้อยากได้ reroll เยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ลงท้ายๆไปเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ Infinity Castle เนี่ย มันหนึ่งคือมันน่าเบื่อ คือเราต้องลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แถมเกมเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีในเรื่องของการ skip ด่านหรืออะไรก็ตามแต่ คือคุณก็แค่ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้ววันนี้ผมสรุปเวลามาให้ทุกคนฟังแล้วนะครับว่า Infinity Castle 75 ชั้นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่หากคุณจะลงติดต่อกันแบบไม่พักเลยนะ อันนี้คือในส่วนของมี trade นะ ของ trade rate เนี่ยผมยังลงไปไม่ถึงนะครับ trade rate เนี่ยผมจะลงอยู่ที่ 25 ชั้นเท่านั้น แต่ trade ปกติเนี่ยที่มี trade ไม่ว่าจะเป็น Crusader หรืออะไรพวกนี้ที่มันสามารถใช้งานได้เนี่ย อ่ะผมลง 75 ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1 คือตัวละครที่ได้มาเนี่ยคุ้มไหม ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครไม่อวยไม่คุ้มครับ ตัวละครมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น คือคุณต้องอวยน้องระดับหนึ่งอ่ะก็คือต้องชอบริโยมากๆ หรือว่ารู้สึกว่าอินกับกาชิอากุตะนะครับ ถ้าไม่อินเนี่ยไม่แนะนำให้ลงเลย เพราะตัวละครมันเป็นแค่ความสามารถมันไม่ได้เก่งอ่ะ ผมจะรีวิวสั้นๆให้ฟังแล้วกัน ความสามารถของริโยเนี่ย passive เนี่ยมันจะเป็นแค่ที่มันมีดีๆเลยนะคือ haircut ครับ แต่ว่าไอความดีของมันเนี่ยไม่สามารถ stack ได้ 1 2 คือมันเนี่ย buff มั่ว ก็คือมันจะสุ่ม buff จากในวงนั่นแหละ ถ้ามีมากกว่า 3-4 ตัว หรือมีตัวมันเองอยู่ในวงด้วยกันเนี่ย มันก็จะมี buff กันเองบ้าง มันเลยเป็นอะไรที่ buff มั่วมากๆ แล้วก็ความแรงของการ buff เนี่ยไม่ได้แรงมากก็แค่ 30% 10 วิเท่านั้นด้วย ไม่ได้ buff แบบถาวร คือบางตัวในเกมนี้เนี่ยมันจะมี buff แบบถาวรนะครับ แต่ตัวนี้อ่ะไม่ ผมเลยมองว่าตัวละครมันไม่ค่อยคุ้มที่จะหาเท่าไหร่ 2 คือ cosmetic ครับ ไม่สวยอย่างที่คิดนะ คือ cosmetic เนี่ยดูดิ ท่ายืนของคุณมันพุ่งไปข้างหน้าเกินไป แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ที่สวยๆก็จะมีแค่โมเดลของกรรไกรเท่านั้นครับ ออร่าอะไรก็ไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้น มันอาจจะต้องมีตาแบบวิ่งวิ่งเหมือนในเรื่องที่มันเป็นแบบ unique ของกาชิอาคุตะนิดนึง แต่มันไม่มีนะครับผม ก็เลยส่วนตัวคิดว่าถ้าไม่ได้อวย unit หรือว่าต้องการอะไรเงี้ย ไม่ควรที่จะไปไต่แบบขนาดนั้น เพราะว่าเวลาที่คุณจะต้องลงไปเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย 75 ชั้นนะครับ ผมไปลงมาแล้วชั้นละ 4 นาทีนะครับ ตั้งแต่ชั้น 1 เนี่ยที่คุณลงไปเนี่ย 1 2 3 เนี่ย 1 ชั้นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 4 นาที ถ้าเร็วสุดๆแบบผมเลยก็คือ 3 นาที 30 วิ แต่ผมตีไป 4 นาที เพราะว่ามันจะมีของการโหลดด่านไปด่านต่อไปด้วย รอมอนออกมาด้วยอะไรเงี้ย ตีเร็วสุดๆก็คือ 1 ชั้น 4 นาทีนะ 4 นาที 75 ชั้นเท่ากับเท่าไหร่ทุกคน 4 นาที 75 ชั้นเท่ากับ 5 ชั่วโมงครับ ก็คือผมไปสรุปมาให้แล้ว ก็คือถ้าทุกคนจะไต่ตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้น 75 เนี่ยใช้เวลา 5 ชั่วโมงเต็ม ถามว่าคุ้มไหม ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าหาทรัพยากรก็คุ้ม ทรัพยากรคืออะไร นี่ชั้นที่ 10 คุณจะได้ reroll 10 เห็นไหม ได้ stat cube ได้อะไรพวกเนี้ย หลักๆก็คือ Divinity Remnant นี่แหละ ก็คือที่เอาไว้สุ่มหา Trade Crusader จะคุ้มครับ ถ้าคุณมีเวลาพอนะ อันนี้แนะนำให้ลง แต่ไม่ว่าคุณจะลงชั้นไหน คุณก็สามารถที่จะไต่ในซีซั่นหน้าได้อยู่แล้ว ผมมองว่าเอาเวลาไปฟาร์มในส่วนอื่นก่อนก็ได้ มันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ถึงแม้น้องก็จะเป็นตัว limited ก็ตามแต่นะ คือวันนี้ก็จะมีแบบ 2 แบบนั่นแหละ แบบแรกคือต้องการทรัพยากรมากๆ รู้สึกว่าไอ reroll 100 อันเนี่ยนะ แล้วใช้แบบ 2 ชิ้นต่อ 1 อันด้วยนะ ก็รวมๆแล้ว reroll ประมาณ 50 ชิ้นเนี่ย ใช้เวลา 5 ชั่วโมง คุ้มหรือเปล่า ถ้าคุ้มก็ลงเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าอวยเนี่ยแนะนำยังไงก็ต้องลงนะครับ 5 ชั่วโมง ผมลงมาแล้ว ก็ 2 วันครับ 2 วันกว่าๆ คือผมไม่ได้ลงตะบันขนาดนั้น แต่ว่าสรุปมาให้ฟังแบบนี้ว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับ และอย่างที่บอกไปครับตัวมันไม่ได้เก่ง มันเลยแบบไม่มีแบบมันไม่จำเป็นที่จะต้องขนาดนั้น ถึงแม้ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะได้ Crusader มาเนี่ยก็ยังไม่ได้เก่งกับแบบยังไม่ได้เก่งเทียบเท่ากับตัว meta อื่นในเกมนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะบอกไว้ก็เลยคิดว่า cosmetic มันก็ไม่ได้ว้าว มันแบบไม่ได้ดู limited อะไรขนาดนั้นอะ cosmetic ของคุรุมิยังดู limited กว่านะเนี่ยคุรุมิที่มีแบบวงแหวนเวลาอะไรกันสวยกว่าเยอะ สวยกว่าเยอะ ผมมองว่าไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของ trade rate เดี๋ยวผมเล่นเสร็จออกมาแล้วเนี่ย ผมจะเอามาแชร์อีกทีแล้วกันว่าตัวจะคุ้มไม่คุ้มยังไง แต่เอาง่ายๆ คือผมได้ข่าวมาแล้วว่าตัวมันก็เป็นตัว support ที่มันไม่ได้เก่งอะไรมากอยู่แบบระดับเฉยๆเลย แต่ยังไงผมก็จะหาอยู่ดีนะ เพราะว่าผมก็แบ่งเวลาลงนู่นลงนี่มา ก็เลยอยากรู้ว่า Infinity เนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหน เพราะเราจะได้ทราบนะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเกมมันจะมีข้ามด่านให้เล่น hard อะไรเงี้ยจบช้ากว่า แต่ว่าข้ามด่านได้ 2-3 ด่านอะไรเงี้ย มันน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าเกมมันนานมากๆนะหนึ่งตาในเกม Anime Crusader เนี่ยมันจะเหมือนกับ Anime Adventure เลย ก็คือจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าวันนี้เอามาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะ ว่าคุ้มไม่คุ้มยังไง อย่างที่บอกไปครับสรุปกันอีกทีนะครับริโยคุ้มที่จะหาไหม บอกเลยว่าไม่ นะ แต่สิ่งที่คุ้มกับการลง Infinity Room เนี่ย คือพวกทรัพยากรต่างๆ อันพวกนี้ไม่นับ ไอ้พวกนี้มันฟาร์มได้ที่อื่น Legend State ฟาร์มได้นะครับ Elemental Stone Capsule เนี่ยไม่จำเป็นขนาดนั้น Perfect Stat Cube เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้น ใครที่เล่น Anime Crusader มา ถ้าทำ SSS อ่ะอาจจะจำเป็น แต่ถ้าไม่ได้ทำอ่ะมันไม่จำเป็นขนาดนั้น จะเป็นที่สุดเลยก็คือ เนี่ยแหละครับ reroll 50 อัน ผมนับ 50 อัน เพราะว่าเวลามันสุ่ม trade เนี่ยมันจะใช้ 2 อันเนาะ ให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ บางคนบอกพี่มันได้100ชิ้น ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะใช้ทีละ 2 อันเห็นไหมครับ นี่ใช้ทีละ 2 อัน มันเลยนับเป็น 50 ชิ้นเท่านั้นนะครับผมเอาเรื่องนี้มาพูดคุย เพราะว่าแทบจะไม่เห็นใครมี unit ตัวนี้เลยนะครับ unit 2ตัวนี้เลยในเกม เพราะว่าผมว่าหลายๆคนคงได้ข่าวมาแล้วแหละว่ามันไม่คุ้มที่จะหานะครับ แต่วันนี้ผมก็เอามาเป็นข้อมูลเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆ เลือกกันอีกทีว่าอยากลงหรือไม่อย่างไร วันนี้ก็ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย